สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปกราบสักการะบูชา พระพุทธชินราชที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ วัดแห่งนี้ชาวบ้านทั่วไปเขาเรียกกันว่า วัดพระศรีนะครับหรือวัดใหญ่เขาเรียกกันนะครับตั้งอยู่ที่ ริมแม่น้ำน่านทางฝั่งทิศตะวันออกนะครับ
นักเรียนโรงเรียนป่าตอง
ที่แห่งนี้จะมีพระพุทธรูปสำคัญคือพระพุทธชินราชนะครับซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีชื่อเสียงและมีขนาดใหญ่หล่อด้วยทองสำริดทั้งองค์นะครับ
รักและความรักคุณครู ตลอดไป สุดท้ายนี้ขอบคุณพระศรีความเจริญ
นี่คือหน้าบันวิหาร วิหารพระพุทธชินราชนะครับ
ค่ะหลังจากตัวแทนกล่าวคำกรอนกล่าวแสดงมุทิตาจิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจะให้นักเรียนทุกคน
พระพุทธชินราชนี่นะครับ
ทำความเคารพคุณครูด้วยการ
เป็นพระพุทธรูปที่มีชื่อเสียงนะครับ
ไหว้
ที่สวยงามมากที่สุดในโลกกันเลยก็ว่าได้นะครับ
เตรียมตัว
ซึ่งสร้าง
พับเพียบ
เมื่อ ปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยนะครับ
สองท่าน
อยู่ในวัดเก่าแก่แห่งนี้ตั้งแต่แรกสร้างเลยนะครับ ตรงกลางวัดก็จะมีพระอัฏฐารสยืนเด่นเป็นสง่าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ
บทกลอน จากคุณครู ทุกคนรู้นะคะ
พระพุทธชินราชนี่นะครับเป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นพร้อมกันกับพระพุทธรูปสำคัญอีกสององค์ก็คือพระพุทธชินสี และพระศรีศาสดานะครับ ซึ่ง ช่างออกแบบและหุ่นเหมือนกันทุกอย่างนะครับแต่ต่างกันที่ขนาดเท่านั้นเอง และก็มีลักษณะที่สวยสดงดงามเหมือนกันทุกประการเลยนะครับ ลักษณะที่สง่างามของพระพุทธชินราชนั้นก็คือ เป็นพระพุทธรูปที่ประทับนั่งสมาธิราบปางมารวิชัยครับปางสะดุ้งมารเขาเรียกนะครับเป็นศิลปะสุโขทัยสกุลช่างพิษณุโลกนะครับ เป็น หน้าตักกว้างห้าศอกหนึ่งคืบห้านิ้วนะครับหรือสองเมตรแปดสิบห้าเซนติเมตรนะครับสูงเจ็ดศอกหนึ่งคืบสิบนิ้ว มีลักษณะพิเศษก็คือมีการประดิษฐ์รัศมีค่อนข้างใหญ่พระพักตร์ค่อนข้างกลมไม่เหมือนผลมะตูมดังพระพุทธรูปยุคสุโขทัยนะครับ มีอุณาโลมอยู่ระหว่างพระโขนงพระเกศมาลาเป็นเปลวเพลิง คางเป็นอย่างราชสีห์พระบาทค่อนข้างแคบเมื่อเทียบกับพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยนะครับ นิ้วพระหัตถ์ทั้งสี่ยาวเสมอกันชายจีวรส่วนที่พาดพระอังสายาวจรดพระนาภีนะครับ ทำแถบลักษณะเขี้ยวตะขาบนะครับ พระบาทแบนราบสันพระบาทยาวนั่งบนฐานมีดอกบัวบานรองรับนะครับ อันนี้ก็เป็นพระนเรศวรพระเอกาทศรสและก็ พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ จะอยู่ด้านทิศใต้ขององค์พระพุทธชินราชนะครับ ที่เส้นกรอบนอกพระบรกายเน้นความงดงามอ่อนช้อยด้วยซุ้มเรือนแก้วทำด้วยไม้แกะสลักนะครับ ที่ข้างองค์พระพุทธชินราชนี้ก็ทางซ้ายขวาก็จะมียักษ์สองตนครับทางขวาขององค์พระก็จะคือ พระ ยักษ์อาฬวกยักษ์นะครับมีผ้าโพกศีรษะเป็นอาวุธพิเศษ มีฤทธิ์มากส่วนทางด้านซ้าย ทางด้านซ้ายก็คือท้าวเวสสุวรรณนะครับถือกระบองวิเศษเป็นอาวุธนะครับ เป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะที่งดงามมากนะครับ เพื่อนๆต้องไปดูด้วยตนเองนะครับ ที่พูดมานี่ ถ้าไปดูตัวเองก็จะเหมือนกับว่าเราพูดน้อยไปนะครับ ไปดูด้วยตนเองแล้วจะรู้ว่ามีลักษณะที่งดงามมากนะครับ เป็นศูนย์รวมใจของ ชาวไทยพุทธ ทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้คือพระพุทธรูปหนึ่งในหนึ่งร้อยสิบองค์ครับที่ ประดิษฐานอยู่เรียงรายรอบวิหารคดภายในวัดพระศรีนะครับ ดูพระพักตร์เต็มอิ่ม สวยงามมากครับตอนนี้จะเป็นประตูด้านหน้าวิหารพระพุทธชินราชนะครับ ตรงนี้จะมี ตรงบานประตูนี้ครับจะงดงามที่สุดก็คือมีลายกนกนะครับอยู่ที่หน้าวิหารพระพุทธชินราชนะครับซึ่งสร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า โดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ทรงสร้างถวายเป็น พุทธบูชานะครับ ทีนี้ผมจะพาเพื่อนมา กราบสักการะบูชาพระพุทธชินสีห์นะครับ นี่เป็นพระพุทธชินสีห์จำลองนะครับ องค์ อีกองค์แรกที่สร้างพร้อมกันกับพระพุทธชินราชนั้น ต่อมา ได้ถูกอัญเชิญไปอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหารนะครับ อยู่กับ พระศรีศาสดานะครับอยู่ด้วยกันสององค์นะครับเพราะว่าสร้างพร้อมกัน หลังจากนั้น ชาวพิษณุโลกก็ได้ทำการหล่อพระพุทธชินสีห์ขึ้นมาใหม่เพื่อทดแทนองค์เดิมที่ถูกอัญเชิญไปอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ก็มีลักษณะที่งดงามไม่แพ้องค์ที่ถูกอัญเชิญไปอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหารเลยนะครับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเป็นวัดที่ ว่ากันว่าเป็นวัดพระงาม นะครับคือพระพุทธรูปทุกองค์ที่อยู่ในวัดแห่งนี้จะมีลักษณะที่ มีลักษณะที่งดงามเป็นอย่างมากเลยนะครับ โดดเด่นมากนะครับโดดเด่นมาก ชมนะครับ พระพุทธชินสีนี้จะอยู่ในวิหาร ตรงทิศเหนือของวัด พระศรีนะครับ จะอยู่ด้านใน ถ้าไปไม่ถูกเพื่อนๆก็ลองถามเจ้าหน้าที่ที่อยู่ภายในวัดนะครับก็จะบอกนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งของพระพุทธชินสีนะครับเพื่อนๆครับ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย เหมือนกับ พระพุทธชินราชนะครับ มีพุทธลักษณะที่สวยสดงดงามอีกเช่นกัน ตรงพระพักตร์ก็ สวยงามมากเลยนะครับ นิ้วทั้งสี่ของพระองค์ก็เรียงชิดติดกันสวยงามนะครับ อ้าวทีนี้เราก็มาดูชมพระเหลือนะครับมากราบสักการะพระเหลือหรือพระเสสันตปฏิมา เป็นเนื้อทองสำริดทั้งองค์เหมือนกันกับ พระพุทธชินราชนะครับ เพราะว่าพระเหลือนี้ก็คือ เนื้อทองสำริดที่เหลือจากการหล่อพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีพระศรีสดานะพระศรีศาสดานะครับ มาหล่อก็เลยเรียกว่าพระเหลือนะครับ หรือพระเสสันตปฏิมานะครับ ซึ่งจุดนี้จะอยู่ตรงหน้าพุทธชินราชหรือตรงข้ามกับศาลาที่จุดเป็นจุดบริการดอกไม้ธูปเทียนนั่นแหละครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และให้กำลังใจผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ